ที โอ เอ ครับ บริษัทอยู่แถวบ้านผมเลยเนี่ย ราคาปัจจุบัน ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้า ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน ยี่สิบสามบาท หกสิบเอ็ด ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น สองร้อย วัน มุมมองเป็นขึ้น ถูกไหม ที โอ เอ เป็นหุ้นเข้าตลาดมาไม่นานนะครับ แต่ ที โอ เอ เนี่ยเป็นเป็นธุรกิจอสังหานะ อยู่ในกลุ่มอสังหา ก็จะเป็นหุ้นวัฏจักรไปโดยปริยายนะครับ ขอปรับเป็น quarter หน่อย ปรับเป็น month ได้ไหมอ่ะเป็น month ก็จะเห็นง่ายกว่านะครับ ลบเส้น สองร้อย วันไปก่อน อ่านเทรนไปแล้วอ่านรอบหุ้นก่อน ที โอ เอ เป็นหุ้น ก็เก่าแล้วล่ะ เข้าตลาดมากลางปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เข้ามาอยู่ในราคาประมาณ ยี่สิบแปด บาท แล้วก็ขึ้นไปทำราคาสูงสุดประมาณ สี่สิบสาม บาท มีการย่อตัวนะ จุดนี้มีย่อด้วย มีย่อด้วยนะครับ แล้วก็ย่อมาแถวแถว ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ ตังค์ pattern ประมาณนี้ เข้ามาปุ๊บทำราคาก่อนเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีการย่อตัว อ่า มองเป็นขาลงนะครับ แต่ตอนที่ย่อตัวรอบนั้นน่ะ มันไม่หลุดแนวรับสำคัญ ยี่สิบแปด ไง แล้วกลับขาขึ้นอีกครั้งนี่เป็นสวยๆเลย ก็คือเป็น all time high ไปเลย อยู่ประมาณราคาเบรก สี่สิบสาม เป็น all time high สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ ตังค์ เป็นราคาสูงสุดของ ที โอ เอ เลยนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นขาขึ้นรอบใหญ่ในโซนนี้ เดี๋ยววาดให้ดู ขาขึ้นรอบใหญ่ในโซนนี้ครับ ในช่วงแบบว่า สอง ปีแรกประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โดนวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ ปรับฐานลงมาหลุด สี่สิบแปด บาท หลุดลงมาที่ ยี่สิบห้า บาท ห้าสิบ ตังค์อ่าประมาณนี้นะ ก็เป็นขาลงเต็มกำลังลงกันทั้งโลก เออต้องพูดนี้ก่อนนะครับ เป็นขาลงเต็มกำลังเลยนะครับ มีการ rebound บ้างครับ rebound มาอยู่แถวแถวแนวต้านนี้เนาะ นี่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 แนวต้านในอดีตเลย สี่สิบสาม ครับ แต่ไม่ได้ผ่าน พอไม่ผ่านปุ๊บ มันก็จะเป็น pattern high ต่ำลงทันที ถูกไหม แน่นอนครับ pattern high ต่ำลงในภาพใหญ่เนี่ย โอ้โห ขาลงเต็มกำลังจะมานะ นะครับ มันจึงกลายเป็นแบบนี้ ขาขึ้นฝั่งนี้แล้วขาลงไหลมาถึงนี่เลยครับ ตอนเนี้ยขึ้นน่ะจบไปนานมากแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ยลงเนี่ยคล้ายๆว่าเริ่มจะจบแล้วนะครับ เป็นขาลงเต็มกำลังจาก สี่สิบแปด หลุด สี่สิบสาม และที่สำคัญหลุด ยี่สิบห้า บาท ห้าสิบ ตังค์ลงมา ในราคาวิกฤตโควิด สิบเก้า หลุดลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า บาท ยี่สิบ ตังค์ ซึ่งแน่นอนก็เป็นขาลงเต็มกำลังที่เถียงไม่ได้ สรุปเทรนใน day เป็นขาขึ้นรอบหุ้นเป็นแพงมาถูกขาลงนะ ขาลงขาลงนะครับ ภาพใหญ่นะครับคำถามคือมีคนถามว่าเอ้า แล้วแบบนี้มองขาขึ้นในภาพใหญ่ยังไง ผมจะมองแบบนี้จบไปแล้วนะ จบไปแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวอธิบายละเอียดละเอียดให้ฟัง ลบเส้นไปก่อน ตอนนี้เราเห็นว่าแนวรับเนี้ยเป็นแนวรับตอนราคาวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหม แล้วมันทำแนวรับใหม่คือ สิบเก้าบาทยี่สิบ ตังค์ใช่ไหม ในเชิงเทคนิคอะ ถ้าหุ้นตัวเนี้ย กลับไป เบรก แนวรับสำคัญเดิม ซึ่งตอนนี้เป็นแนวต้านใหญ่อ่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือเลขกลมๆคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาท ถ้าตรงนี้เบรกได้จะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ถูกไปแพงในปัจจุบันได้ ซึ่งตอนนี้ไป test ยี่สิบห้า แล้ว ผมจึงมองแบบนี้ว่า ขาขึ้นตรงนี้กับขาลงตรงนี้ มันกลายเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้มีแรงสู้จาก สิบเก้า ไป ยี่สิบห้า ในตรงเนี้ย ลุ้น กับขาขึ้นรอบใหม่ถูกไปแพง ดูว่าจะยืนตรงนี้อยู่ได้ไหม ก็น่าสนใจ ที โอ เอ อยู่เหมือนกัน แต่คุณอย่าลืมว่าหุ้นแข็งแกร่งแนวเนี้ย แนวหุ้นวัฏจักรของ ที โอ เอ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ที โอ เอ เนี่ยเป็นกลุ่มหุ้นอสังหา ซึ่งแน่นอนครับ เขาก็จะโดนเปรียบเป็นหุ้นวัฏจักร แต่ผมเนี่ยจะเปรียบเป็นหุ้นวัฏจักรแนวหุ้นแข็งแกร่งด้วย ในมุมมองธุรกิจของเขา แต่ถามก่อนว่าเป้าหมายการเติบโตเนี่ยจะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ในมุมมองผมในแนวคิดผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น ผมมองเป้าหมายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เออ ประมาณนี้นะครับ เพราะตอนนี้โหมูลค่าบริษัท Market Cap เนี่ย ตอนนี้ ห้าหมื่น กว่าล้าน มันไม่ใช่จากพันล้านไป ห้าพัน ล้าน จาก ห้าพัน ล้านไปหมื่นล้าน ไม่ใช่ ตอนนี้มัน ห้าหมื่น กว่าล้าน เราจะการที่แบบบริษัทที่มันใหญ่มากอยู่แล้ว จะโตแบบเป็นแสนล้านเนี่ยโหมันต้องแบบ โปรเจกต์มันต้องหนักหน่วงอยู่นะ มันถึงจะไปได้นะครับ ผมจึงมองว่าเป้าหมายการโต สิบห้าถึงยี่สิบ ไม่ไหว ก็มองกันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เออ มองที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็ลองดูว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบชื่นชอบ หุ้นวัฏจักรแนวหุ้นแข็งแกร่งแบบ ที โอ เอ หรือคุณเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เขาเรื่องสีอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะแบบ เอ้ย ฉันอยากปั้นหุ้นตัวนี้จังเลยอะไร งั้นเดี๋ยวเราดูว่า ในมุมมองของ Day เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะวางแผนปั้นได้ไหมนะครับ ปรับเป็น Day ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม มาดูว่าตอนนี้ปรับฐานกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ ที โอ เอ ปรับฐานไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ แล้ว
ปรับฐานไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มีราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าบาทยี่สิบ ตังค์ ต่อไป
การออกข้างสร้างฐาน ตอนที่ลงไป
บาทยี่สิบเนี่ยมีการเทสขึ้นย่อไม่หลุด ขึ้นย่อไม่หลุด ไม่หลุด สิบเก้าบาทยี่สิบ นะ แล้วก็มีการเบรก ทำไฮทำ
แสดงว่าตอนนี้ ที โอ เอ เนี่ย
นอนเลยก็คือ โลยกขึ้น ถูกไหมโลยกขึ้น แล้วก็ไฮ ยกขึ้นด้วย แสดงว่า pattern ของ day เริ่มจะเป็นออกข้างสร้างฐานยกกรอบ แล้วก็เบรกเส้น สองร้อย วันกลับขาขึ้นแล้วนะแล้วนะ
นะครับ ผมก็เลยมองว่าเออ
ก็น่าสนใจนะ ในการเบรกกรอบแบบนี้เนี่ย ในการเบรกกรอบแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปกรอบใหม่ แสดงว่าตอนนี้ ที โอ เอ เริ่มกลับขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว ผมเคยดู Gross Profit Margin อัตรากำไรขั้นต้นของ ที โอ เอ เนี่ย โอ้ น่าสนใจนะ ยอดขาย หนึ่งร้อย เนี่ยกำไรแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัพอ่ะ เออ มองดูก็ ก็น่าสนใจนะ มุมมองนะครับ เขาก็เป็นรายใหญ่รายหนึ่งของเรื่องสีเลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้
เป็นวีคเนาะ หรือมันนะครับ มันจะได้ ลากตัวเปอร์เซ็นต์ได้ง่าย ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นราคาสูงสุดนะครับ งั้นผมก็ต้องลบเส้น สองร้อย วันไปก่อน จะได้ไม่งงนะครับ งั้นเราดูว่า ที โอ เอ ปรับฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงไหนก่อน จะได้วางแผนปั้นในกราฟถูกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ก็ประมาณสัก แถวนี้ ประมาณ ยี่สิบสาม บาท อ่า ประมาณ ยี่สิบสาม บาทนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะราคาประมาณ สิบเก้าบาทยี่สิบ นะครับ แต่คุณอย่าลืมหุ้นวัฏจักรเนี่ย มันก็โหดๆหลายตัวนะ คุณต้องดูด้วยว่าแล้วการปรับฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะแถวแถวไหนนะครับ อย่าลืมหุ้นวัฏจักรบางตัวเนี่ยลงไปถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ คุณต้องต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในราคา สิบสี่ บาท
สิบสี่ บาทนะ ก็เลยวางแผนแบบนี้นะครับ ผมมองว่า ถ้าหุ้นตัวนี้จะแพง จะแพงนะ
ไม่
เกิน ยี่สิบห้า บาท เพราะเป็นแนวรับที่หลุดมาแล้วตอนนี้เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งแล้ว ที่คงไม่น่าจะรีบผ่าน เออต้องพูดงี้ก่อนนะครับ ก็เลยมองว่าแถวแถวนี้วางแผนในการปั้นพอร์ตได้นะครับ ขยายก่อน เราจะวางแผนกันในโซนไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือใต้ ยี่สิบห้า ถึง สิบเก้าบาทยี่สิบ ไม้แรกนะ ไม้แรกนะ บอกก่อนไม้แรกนะ ไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลุด สิบเก้าบาทยี่สิบ ไม่เอา ไม่เอาครับ ผมจะมองไม้สองกันประมาณต่ำ สิบสี่ บาท อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบเนี้ยเก็บครบจบถือได้ อ่า นะครับ เพราะเราจะต้องรู้ว่า เอ้ย เอ้ย ติดด้วยนะ อย่ามองเป็นหุ้นแข็งแกร่งอย่างเดียวนะ มองเป็นหุ้นวัฏจักรด้วย เพราะผมมองว่าการที่นำเคมีภัณฑ์มาทำสีเนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ย ก็นำเข้านะ มันอาจจะต้องมีราคาเหวี่ยงของราคาทั้งโลกด้วยนะ อ่า นะครับ ที่จะเอามาผสมสีอ่ะ พวก พวกอะไรนะ วัตถุดิบต่างๆ เออ ที่จะเอามาผสมสีขายอ่ะ ผมมองแบบนั้น ผมมองแบบนั้น เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานำเข้าจากประเทศอื่นเนี่ย แล้วเกิดมันมีแบบนู่นนี่นั่นสงคราม ไม่สามารถส่งตัวนี้มาทำได้อย่างเงี้ย มันก็จะมีการเหวี่ยงของราคาเช่นกันถูกไหม มันก็จะมี demand supply ทั่วโลกเช่นกัน เออ ประมาณนี้ ของน้อยแพง ของเยอะถูก ของ
ต้องระวังตรงนั้นด้วยนะครับ หรือ
หายากแพงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ แผนปั้นพอร์ตของ ที โอ เอ ประมาณนี้นะครับ สำหรับสายใจเย็น สายใจร้อน ที่มองว่าหูย ไม่หลุดแล้ว มองดูตรงเนี้ย ผมมองว่าตรงเนี้ยต่ำแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะ ถ้ามองใน day แบบเนี้ย ซึ่งผมก็มองใน day แบบนั้นเช่นกัน ในมุมมองของเชิงกราฟ เชิงกราฟนะนะครับ แนวรับในกรอบปัจจุบัน สิบเก้าบาทยี่สิบ แนวต้านในกรอบปัจจุบันก็ ยี่สิบหก บาท อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ คือมองกรอบนี้ มองกรอบนี้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันต้องมีการเขย่า เขย่าบ้าง เขย่าบ้างนะครับ เราจึงมองไม้หนึ่งไม้สองไว้ประมาณนี้ ขอดูครึ่งทางก่อน ครึ่งทางประมาณสัก ยี่สิบสองบาทหกสิบตังค์ ยี่สิบสองบาทหกสิบ เอาเป็นสีเหลืองไปขั้นไว้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เราจึงมองว่าสำหรับสายใจร้อนสายปั้นใจ มองว่าเนี่ย ที โอ ที
ลงจบเรียบร้อยแล้วต่อ
การพักตัวเพื่อขึ้นต่อการปรับฐาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพียงพอ ไม้แรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเก็บกันในโซนใต้ ยี่สิบหก บาทถึง ยี่สิบสอง บาท หกสิบ ตังค์ ไม้สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเก็บกันในโซน ยี่สิบสอง บาท หกสิบ ตังค์ถึง สิบเก้า บาท ยี่สิบ ตังค์ อ่า ประมาณนี้ แต่ แผนนี้มันเสี่ยง เพราะเรากำลังปั้นหุ้นวัฏจักร แนวแข็งแกร่งก็จริง ถ้าเราเก็บตรงนี้ครบแล้วที่สำคัญ มันไม่เป็นดังหวัง มันหลุด ยี่สิบ มันหลุด สิบเก้า บาท ยี่สิบ คุณต้องใช้ ราคานี้เป็นจุดคัด จุด stop loss จุดคัดตัดขาดทุนหลุดต้องขายทิ้งก่อน เพราะมันมีโอกาสจะหลุด สิบห้า บาทได้ ถ้ามันหลุด สิบเก้า บาท ยี่สิบ ตังค์ บอกได้เลย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องประเมินมูลค่าหุ้น ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นหุ้นวัฏจักร พี อี มันก็จะต่ำ อ่า บอกได้เลยนะครับ ประเมินมูลค่าหุ้น ที โอ เอ ผมประเมินได้ประมาณ สิบ บาท สิบสาม ตังค์ถึง สิบสอง บาท หกสิบเจ็ด ตังค์ใน พี อี แปด ถึง สิบ เท่า ประมาณนี้นะ กำไรที่คาดหวังไม่ได้ให้เยอะเลย ให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านแค่นี้ ไม่ได้ไปไหนไกลเลย ก็เอากำไรปัจจุบันมาบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ แต่ผมเนี่ยจะมองนิดนึงว่า เฮ้ย ไหนๆ ที โอ เอ ก็เป็นหุ้นวัฏจักรแล้ว แต่ มุมมองผมแนวคิดผมเนี่ย ผมมองเป็นหุ้นวัฏจักรแนวแข็งแกร่งรายใหญ่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่า อีกเล้งหนึ่งก็น่าสำคัญนะ ผมจึงประเมินมูลค่าหุ้นได้ในราคา สิบสอง บาท หกสิบเจ็ด ตังค์ถึง สิบห้า บาท ยี่สิบ ตังค์ใน พี อี สิบ ถึง สิบสอง แพงขึ้นมาหน่อย แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ ที โอ เอ ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายของหมวด T ครับ ที ยู หุ้นรัฐจักรเช่นกันนะครับ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์